ครับ มาดูกันว่าเช่าพระอะไรไปบ้างนะครับ นี่ พระที่เช่านะครับ นี่ มาดูสภาพนะครับ นี่ เช่าพระเกือบ 300,000 บาทนะครับ นี่ ถาดนี้ นี่สภาพแต่ละองค์นะครับ นี่ ทุนเกือบ 300,000 นะครับ สภาพเช่า นี่ เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ ส่วนใหญ่ หลวงพ่อเกษม หลวงปู่ทวด แล้วก็เหรียญครูบานะครับ นี่สภาพ ทั้งถาดนี้เกือบ 300,000 นะครับ มูลค่าที่เช่าเก็บไว้ นี่ก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเกษมนะครับ ปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ เหรียญเจริญพรโชคดีนะครับ นี่เริ่มหายากแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดรุ่น 3 นะครับ เป็นเนื้อปากก้า เนื้อทองแดง รมดำ แล้วก็เนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ นี่ก็เป็นรุ่น 4 บล็อกเขยื้อนนะครับ นี่รุ่น 4 กะไหล่ทองกรรมการนะครับ นี่ก็เป็นหลังหนังสือเล็กนะครับ นี่กรอบรูปหลวงพ่อเกษม เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ปี 17 เนื้อทองแดง เหรียญพระพุทธชินราช หลวงพ่อเกษม เหรียญบารมีพิมพ์ยืน 81 หลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญบารมีรูปไข่เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญ ภปร. หลวงพ่อเกษม ระฆังหน้ากองพัน ระฆังวันเกิดเนื้อเงินนะครับ นี่ ระฆังไตรมาสเนื้อเงินนะครับ นี่ เหรียญพุทธชินราชหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญครูบาชัยวงศ์รุ่นแรกนะ ข้าวต้มนะครับ นี่เป็นเหรียญระฆังแก้วสองพันเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญพระแก้ว เป็นเหรียญบารมี 81 เนื้อนวะนะครับ บารมี 81 พิมพ์ยืนเนื้อเงิน เหรียญครูบาขาวปีนะครับ เหรียญบ้านปวง นี่ก็เป็นเหรียญ ภปร ปี 23 หลวงพ่อเกษมนะครับ สภาพสวย เหรียญสิงห์ลี่ฮอนะครับ นี่ นี่ก็เหรียญบ้านปวงครูบาขาวปีนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ ทั้งหมดนี้เกือบ 300,000 นะครับ เช่าไป สภาพสวยนะครับ 70% ขึ้นนะครับ สภาพผิวพระ